ริต้าหัวใจพองโตเผยโฉมน้องเรเน่ เรนิต้า ฝากลูกสาวคนเล็กไว้ในอ้อมใจของทุกคน หลังกรณ์ ณรงค์เดชได้ออกมาเผยข่าวดีว่านางเอกสาวริต้าศรีริต้าเจนเซ่นได้คลอดลูกคนที่ 2 เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เมื่อวันที่ 1 ธันวาคม 2567 งานนี้แม้กรณ์ ณรงค์เดชจะยังไม่ได้เผยหน้าตาลูกสาวตัวน้อยให้แฟนคลับได้เห็นกันชัดๆ แต่ก็เห็นแววเลยว่าต้องสวยได้คุณแม่ริต้าแน่ๆ เพราะล่าสุดค่ะวันที่ 3 ธันวาคม 2567 ริต้าได้เผยภาพครอบครัวครั้งแรกผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัว เผยโฉมทายาทคนที่ 2 ตั้งชื่อสุดน่ารักว่าน้องเรเน่ เรนิต้าณรงค์เดช ทั้งนี้คุณแม่ริต้าได้เขียนแคปชั่นว่าฝากเนื้อฝากตัวน้องคนสุดท้องของครอบครัวเรานะคะ น้องเรเน่ เรนิต้าณรงค์เดชไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกคนด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกๆข้อความที่ส่งมาให้ริต้านะคะ ได้อ่านแล้วอบอุ่นใจมากๆค่ะ ตอนนี้โลกทั้งใบเป็นสีชมพูแล้วค่ะ หัวใจพองโตมากๆเลย รอบนี้เหมือนเดิมทุกอย่างยกเว้นเพิ่มเติมคือสมาชิกใหม่ของบ้านน้องเรเน่ค่ะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ